ค่ะสวัสดีค่ะน้องพิมพ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะกะได้ลงมาติดตามเรื่องราวความฝันกับน้องพิมพ์เนาะค่ะ กะว่าน้องพิมพ์นี่สิฝันจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะให้น้องพิมพ์นี่เว้าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านรับฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝันนะคะฝัน ก็สิฝันตาย้านแน่ล่ะค่ะเพราะว่าฝันเห็น ผีตายท้องกลมห่วงลูกนะแม่ค่ะ
ค่ะ
ก็บ่เคยไปพ้อทางไหนดอกค่ะแต่ว่าเห็น มันอยู่ซื่อๆมันก็ฝันน่ะนะค่ะนอนยามมื้อแลงนะ
ค่ะ
ฝันว่าอั่น ผีเพิ่นตายท้องกลมน่ะผูกคอตายน่ะค่ะ
อ๋อค่ะ
ผูกคอตายบัดนี้ อันแล้วตายไปบัดนี้เพิ่นก็ ห่วงลูกแม่ค่ะ
อืม
ห่วงลูกแม้กระทั่งในตายในท้องกลมอะนะค่ะ ผีตายท้องกลมเพิ่นห่วงลูกห่วงผัวเพิ่นนะค่ะ แต่เราก็บ่รู้สาเหตุว่ามันตายญ้อนหยังนะคะแต่ว่าแฮ่ง ในความฝันน่ะมันเป็นตาย้านนะคะ ผูกคอตายแบบตายท้องกลม บัดนี้ ห่วงลูก ก็มาเข้าความฝันนั่นล่ะค่ะบอกว่าให้ไปเฮ็ดบุญให้แหน่นะคะ บอกว่าให้ไปเฮ็ดบุญให้แหน่ก็เลยถามว่าตายญ้อนหยังนะคะเพิ่นก็เลยบอกว่าเพิ่นตายญ้อนผูกคอตาย ก็เลยว่า เป็นหยังคือผูกคอตายเว้าบ่ได้เพิ่นว่านั่นนะในความฝันน่ะเพิ่นว่าเพิ่นเว้าบ่ได้
ค่ะ
เขาบ่ให้เว้าเพิ่นว่านั่นนะ
ค่ะ
อืม
เฮาก็อยากรู้สาเหตุว่าตายญ้อนหยังนั่นนะค่ะในความฝันน่ะก็เลยถามไป
ค่ะ
เพิ่นก็บอกว่าเขาบ่ให้เว้าอะนะค่ะ
อืม
ในเพิ่นก็อยากเว้าให้เฮาฟังแต่ว่าแฮ่งเว้าบ่ได้นั่นแหมค่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่าสิให้เฮ็ดหยังไปให้เพิ่นว่าห่วงลูกลูกบ่มีนมกินบ่มีหยังกินจังซี้นะ ก็เลยว่า เดี๋ยวยามมื้อเช้าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดบุญให้นะในความฝันน่ะนะบอกเขาจังซี้นะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยถามว่าอยากได้แค่นมนี่บ่เพิ่นก็ว่าอยากได้นมกับข้าวนี่ล่ะนะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไปไสบ่ได้ ก็คือผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะค่ะไปวัดเพิ่นก็ว่าผู้ใดผูกคอตายมันนานไปผุดไปเกิดเนาะค่ะ
ค่ะ
อืมไปเกิดบ่ได้
ก็เลย แม่นค่ะเพิ่นว่าเพิ่นไปไสบ่ได้อะนะค่ะ ก็ห่วงลูกฝันแต่ตัวลูกเนาะเขาความฝันว่า อยากให้เอานมเอาหยังไปให้นะค่ะไปเฮ็ดบุญให้
ค่ะ
ก็เลยว่าเดี๋ยวสิไปเมืองให้ไปเฮ็ดให้อะนะค่ะ อยากได้แค่นี้บ่เพิ่นก็ว่า แม่นอยากได้แค่นี้เพิ่นว่านั่นนะค่ะ ก็เลยว่า เดี๋ยวยามมื้อเช้าเดี๋ยวสิไปวัดไปหยังให้อะนะค่ะเดี๋ยวสิไปสวดวันกรวดน้ำกรวดหยังให้ปกติเฮานี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเทิงเว้าเทิงไห้นะคะ
อืม
ในความฝันน่ะค่ะ
ค่ะ
เว้าแล้วก็ไห้เสียงแบบโหยหวนคืออยากไปนะค่ะแต่ว่าแฮ่ง บ่รู้ทางไปค่ะบ่รู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดสิให้เจ้าของแบบพ้นน่ะแหมค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็ว่าเฮ็ดบาปแนวหาแนวฆ่าเจ้าของเองเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากบอกอยากอธิบายให้ฟังว่าเพิ่นหยังคือเฮ็ดแต่ก็ มันเว้าบ่ได้แหมค่ะมันอยู่ติดอยู่คอเพิ่นว่า
ค่ะ
แบบคือเฮาเขาห้ามเว้าจั่งซี้แหม
อืม
คือเจ้าของเฮ็ดผิดแล้ว ก็เลยถามเพิ่นว่า เดี๋ยวสิไปเฮ็ดบุญให้เดี๋ยวสิเอาหยังไปให้ อยากได้หยังก็ให้มาบอกหั้นนะค่ะในความฝันนั่นบอกเพิ่นแนวนี้นะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่า บ่ห่วงหยังห่วงแต่ลูกนั่นแหมค่ะ ห่วงลูก
ห่วงลูก
แต่ว่าตอนมานั่น ท้องมันแวบเด้อค่ะ ท้องมันแวบแต่ว่าเห็นแต่เห็นในความฝันเห็นในแบบ
อืม
คือเราเห็นนั่นที่ว่าตอนผูกคอตายนั่นผูกแบบท้องกลมแหมค่ะ
อ๋อค่ะตายของกลม
แม่นค่ะผูกแบบ
ค่ะ
ยังท้องอยู่
ภาพ เราเห็นตอนผูกคอตายนั่นคือท้องใหญ่แต่ว่าตอนมาขอส่วนบุญส่วนกุศลขอนมขอหยังไปให้ลูกนี่มาแบบคนปกติธรรมดาบ่ได้มีท้อง
แม่นค่ะ แม่นค่ะสิคิด
อ๋อ
ความคิดหนูก็สิแบบว่า ตอนที่เขาสิเอาไปเผาหรือเอาไปฝังเขาอาจสิผ่าออกหรือจั่งใดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้ ฆ่าตัวตายนี่เนาะตายท้องกลมมันก็บ่แม่นว่าแต่ฆ่าเจ้าของฆ่าฮอดลูกผู้เขาบ่รู้อีโหน่อีเหน่เพิ่นก็สิบาปหลายเติบอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ แม่นค่ะ
มันสิบ่เว้าเนาะ
แม่นค่ะเขาปิดปากบ่ให้เว้านั่นแหมค่ะเพิ่นว่านั่นนะ
ค่ะ
ในความในใจอยากเว้าให้เราฟังนะคะที่
ค่ะ
ก็ในความเห็นในฝันน่ะก็ อยู่ก็อยู่บ่ไกลกันดอกค่ะแบบคือเรานั่งเว้านำคนปกตินี่แหมค่ะ
อืม
ในความฝันน่ะก็อุ้ยคิดย้านเด้อค่ะตื่นขึ้นมายังขนคิงลุกอยู่เด้อค่ะในความฝันน่ะค่ะ
อืม
เพิ่นว่าอั่นอยากเว้าให้ฟังอยากอะไรแบบว่าคันบ้านเราก็อยากอธิบายให้คนฟังอะนะค่ะแต่ว่าแฮ่งเว้าบ่ได้
แม่นค่ะ
ว่าเป็นญ้อนหยังเนาะ
นะ แม่นค่ะ แต่ว่ามันเว้าบ่ได้เก็บทุกข์ไว้ผู้เดียวน่ะนะค่ะ
อืม
บัดนี้ก็เลยว่า เดี๋ยวสิไปบอกไปเว้าให้อะนะค่ะเดี๋ยวสิไปเฮ็ดบุญกรวดน้ำอิหยังให้ปกตินะค่ะ บัดเพิ่นเลยจูงพาไปเบิ่งกล้วยแหมค่ะ อั่นพาไปเบิ่งกล้วยกล้วยมันก็กล้วยแปลกนะคะในความฝันน่ะ
ค่ะ
กกล้วยน่ะมันไปเห็นเลขตัวแดงแหมค่ะอยู่ในกล้วย กล้วยมันเป็นกล้วยแบบผ่าครึ่งไหมค่ะผ่าแบบครึ่งหน่วยไหมค่ะ มันไปเห็นนั่นเห็นอยู่สามขุมไหมค่ะ ก็สิเห็นมีอยู่249กับ177ค่ะแล้วก็มีเลขสองตัวที่แบบอยู่ในกล้วยที่มันมี25นะคะ
ตัวนึงอยู่กล้วยดิบ
แม่นค่ะเลขสองตัวแดงคือกันค่ะอยู่ในกล้วยดิบนะคะ ในกล้วยดิบแบบว่า มันแปลกไหมค่ะกล้วยบ้านเฮาผู้ใดสิไปตัดครึ่งไว้ไหมค่ะมันยังอยู่ในเครืออยู่เลยค่ะ
เนาะ ค่ะ
แต่ว่ากล้วยสุกนั่น มันแบบ มันผ่าซุหน่วยน่ะแหมค่ะ
อื
อื
ผ่า
ม
ม
มาซุหน่วยคันแม่นบ้านเฮาผู้ใดสิไปผ่ากล้วยไว้ในกกเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไปเห็นตัวสามตัวนั่นเห็นมีอยู่249กับ177นะคะแต่ว่าในกล้วยดิบอีกเครือหนึงนั่นเห็นอยู่25นะคะ
อืม
ค่ะ
จังว่า หรือว่าสิให้จั่งซี้บ่แล้วก็ไปให้เฮ็ดบุญให้นะคะ
ค่ะ
ก็สะเดิดตื่นขึ้นมามันคิดย้านนะคะจนไห้นะคะ
อืม
คิดเหลือโตนกับปานนั้นนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปใส่บาตรใส่หยังให้ก็
ค่ะ
กรวดน้ำกรวดหยังให้ปกตินะคะ
อืม
มายามมื้อแลงก็มาเข้าฝันคือเก่านะคะแบบว่ามาขอบคุณแหมค่ะ
อื
อืมเพิ่นได้อั่นส่วนกุศลแล้วเพิ่นก็
ม
ค่ะ
มาขอบคุณ
มือใหม่มากบ่
ค่ะมื้อใหม่มามาฝันอีกเพิ่นก็มาขอบคุณแหมค่ะเทิงเว้าเทิงไห้อะนะคะ
อืม ค่ะ
อืม
อันว่าดีใจหลายว่าไปเฮ็ดให้อะนะค่ะ
คือจะหิวแห้งเนาะ
ค่ะ
ว่าดีใจที่น้องพิมพ์นี่ทำบุญไปให้เนาะ
ค่ะ ดีใจค่ะ ว่าเฮ็ดบุญไปให้ลูกไปกินนั่นนะค่ะ
ค่ะ
แต่ในความฝันก็บ่เห็นลูกเขาดอกค่ะ
เห็นแต่แม่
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 เห็นแต่แม่ค่ะ
ค่ะ
แต่
เพียงแต่ว่าคล้ายๆว่า
ในคอนี่เป็นรอยเลยเด้อค่ะ เป็นรอยผูกเชือก
เป็นรอย
คล้ายๆว่าอยากมาเว้าให้ฟังเนาะความทุกข์เนาะ
แม่นค่ะอยากเว้าค่ะ
อยากมาปรับทุกข์ให้ฟังเนาะ
อื ม
ค่ะ แต่ว่าเห็นเว้าบ่ได้แหมค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
หน้า ยังงาม
หน้ายังงามค่ะ เป็นคนขาว ผิวขาว ขาวจนเห็นรอยเสือกในคอน่ะ
อืม
อยากเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังแต่ก็เว้าบ่ได้นะ
ค่ะ
ก็คือผู้เฒ่า คือเพิ่นไปวัดเพิ่นว่าคันอันนี้แล้วมันบาปแรงเนาะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับขาตัวเองกับขาลูกเนาะ
ค่ะผู้เพิ่นบ่รู้เรื่องก็ได้ตายไปนำนั่นแหม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ความฝันของน้องพิมพ์นี่มีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่ค่ะ มีแค่นี้ค่ะ ก็สะเดิดตื่นขึ้นเลยนะคะ
ค่ะท่าน ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องพิมพ์หลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะน้อง่พิม
ค่ะ สวัสดีคะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องพิมพ์เนาะค่ะเนาะ249711ค่ะแล้วก็25เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่1พฤศจิกายนค่ะ2566ค่ะท่านผู้ชมฝันเห็นผีผูกคอตายเนาะค่ะเนาะตายท้องกลม ค่ะท่านผู้ชมผูกคอตายมาหาว่าอยากได้ส่วนบุญค่ะจูงแขนไปเบิ่งกล้วยเลขในกล้วยนั่นก็249711แล้วก็25เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ประจำงวดวันที่1พฤศจิกายน2566ค่ะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะท่านผู้ชมก็เป็นเรื่องราวความฝันเป็นแนวทางของน้องพิมที่เพิ่นมาแบ่งปันในงวดนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะนี่ก็เป็นตัวเลข ความฝันของน้องพิมพ์เนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามาเบิ่งเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆเนาะค่ะเนาะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆอยู่หม้องใดแอดก็สิไปติดตาม มาฝากท่านผู้ชม FC ทางบ้านคือเก่าค่ะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างเด้อค่ะถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของน้องพิมพ์ค่ะ 24971125 ค่ะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ